กดอะไรขยับวะ อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ย ดูมือกูดูมือกู
มันมันผายมือขึ้นยังไงวะแอน
อะไรคืออะไร
มือกูมันเป็น โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะอย่างนี้อยู่วะ แอนมึงรู้จักสองจังหวะวะ
เอาละ
สองจังหวะมันต้องหมอบมันต้องหมอบแอโรไดนามิก
เอาละ เออ เฮ้ยไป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 ฟังของ เฮ้ยเจอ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  ขอนไม้ขอนไม้ของกูเราไปเราไปคนของกู
ท่อนไม้ พุดเปล่าแล้วมีสมองใหญ่ขึ้น
จบแล้ว จะของกู
กูได้
ของกู ของกู
กูได้กูขโมย
เฮ้ยที่
นอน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 
เฮ้ยที่ ที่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 ยอดที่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 ยอดเจอเจอบางอย่าง
อะไร
เยอะเยอะเจอบางอย่าง
เจออะไรวะ
เจอหมี เจอหมี เฮ้ยมันไม่ใช่หมีเสือ
เฮ้ย
ย่อยย่อยที่
เสือ
ย่อยย่อยย่อยมันมองไม่เห็นเรามองไม่เห็น
เราเรามาเก็บไม้เฉยอยากจะไปบวกมันเลย เดี๋ยวมันจะจบภายใน part แรกแอน
มันมองไม่เห็นกูมันมองไม่เห็นกูมันมองไม่เห็นกู มีที่ขี่แล้ว มันมองไม่เห็นกู
เฮ้ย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 
จะจะจับแมงป่องจับแมงป่อง
แอนมึงอยู่ไหน
จับแมงป่อง กูไม่ได้หรอก อันนี้เลยแมงป่อง อ้าว
แอนอ้าว
เป็นไร
กูนอนแอน กู ตายเลยเหรอ
เป็นไรตาย
ใครเอามือมาลูบร่างกูใครใคร เอาแล้วกูทำไงอ่ะ มึงมึงจะนับเลขกูดูอ่ะโชว์โชว์ฝ่ามืออย่างเงี้ย
ทุกคนครับเอาใหม่
มา เอาใหม่เราไปหาข้อมูลมาแล้ว
นี่ไปหาข้อมูลแล้วนี่นี่
ก่อนอื่นไม้ เดี๋ยวเราหาไม้เองนายหาหินเอ้ยทำอะไรเฮ้ย ชี้หน้าเหรอ ชี้หน้าเหรอ
ยี่เกตยี่เกตยี่เกตอีกก้อนหนึ่งแล้วอีกก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง
ชี้ แอนมึงอยู่ไหนมึงยืน
เฮ้ย โอ้
แอนอยู่ไหน
อยู่ข้างๆริมทะเลเลย
ริมทะเลเราไม่เห็นนายว่ะเพื่อน
นี่ นี่ นี่นี่กูกูจะกูจะปอกเปลือกจะปอกเปลือกมะพร้าว
อะไร
อือ
ได้ปะ
กำลังปอกเปลือกอยู่ อีไป
มึงอยู่ไหน
ได้มะพร้าวแล้วได้มะพร้าวแล้วได้มะพร้าวแล้วเป็นไง เมื่อกี้มึง วิ่งโอลิมปิกเหรอ
กูอยากได้อาหารนะแอนฮักกี้กูเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่อาหารเอออาหารกินไงวะ
กินเนียววะ มันต้อง ว่ามันเฮ้ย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 เจ็บเจ็บ
มันต้องมันต้องหันหน้ามา แล้วเข้าปาก
มันกดอะไรฮะหายมือเข้าตัวเองอะ
ไม่รู้
แพ้มึงเอาหินไปกระทบกันเราก็ตอนนี้เฮียกูแม่งหิวจะตายแล้ว
เดี๋ยวมาแป๊บนึงมึงเอาหินกระทอกระทอกกันไปก่อนเลยกูจะดูพฤติกรรมมึงไว้ว่าเรื่องอัดคลิปอยู่นะกูจะรู้ว่ามึงเป็นไง
ได้เลยเพื่อน กูกูเลือดลดรัวๆเลยทำไมอ่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกูใช้สองมือได้แล้วแอน
กันละ ทำไง
ใช้สองมือได้แล้ว
ทำไงทำไง
ไม่รู้ เออคุณน็อกมันเป็นค่ามันมีมันมีค่าอะไรไม่รู้ว่าเล่นกูลดรัวๆเลย
ที่วิญญาณมันยังอยู่อ่ะที่ วิญญาณมันยังอยู่มะพร้าวลอยได้เลยเนี่ยเพราะมึงเกิดเนี่ย โอ้วิญญาณวิญญาณนะครับท่านผู้ชม อืม ถ้าเป็นวิญญาณที่วิปริตซะเหลือเกิน เอ้า วิญญาณได้ปล่อยมะพร้าวลงเรียบร้อย